โอมชาติ พร วันที่ 22 เดือน 8 ปี 2022 ขอให้ตระหนักรู้ว่า ขณะนี้มือของบาปดาดา มือของสีมัด มือของความร่วมมือของพระเจ้าผู้เป็นสัจจะ ที่จะนำเราไปสู่สภาพที่สูงส่งที่สุด กลับมาทัดเทียมท่าน เป็นเช่นเดียวกัน กำลังวางอยู่บนศีรษะของเรา มั่นคงอยู่กับสภาวะที่ละเอียดอ่อน เพื่อรับพรของท่าน โอมชานติ พร ขอให้ลูกเป็นดวงวิญญาณพิเศษ ผู้ที่มีประสบการณ์ ความพอใจทางจิตวิญญาณ ในทุกข้อสอบ โดยการเป็นผู้ที่พร้อมเสมอ ยุคแห่งการบรรจบพบกัน เป็นยุคที่มีความพอใจทางจิตวิญญาณ และเหตุนี้เอง ลูกต้องอยู่ในความพอใจอย่างต่อเนื่อง และไม่เคยสับสน หากความคิดของลูกสับสนแม้ในช่วงเวลาสั้นๆ เกี่ยวกับสถานการณ์หรือข้อสอบใดๆ และช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของลูก และแล้วสิ่งเหล่านั้น ควรจะเป็นความคิดสุดท้าย ที่จะนำลูกไปสู่จุดหมายปลายทางของลูก ดังนั้น สภาพของลูกจะเป็นเช่นไร ดังนั้นจงอยู่อย่างพร้อมเสมอ อย่างต่อเนื่อง อย่าให้ปัญหากลายเป็นอุปสรรคต่อการกลับมาสมบูรณ์พร้อมของลูก มีความตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ฉันเป็นดวงวิญญาณพิเศษที่มีค่าที่สุดในโลก ทุกความคิด คำพูดและการกระทำของฉันนั้นพิเศษ อย่าสูญเสียแม้หนึ่งวินาที คติพจน์ เฝ้าแต่สะสม ในบัญชีของการกระทำที่สูงส่งของลูก และบัญชีของการกระทำที่เป็นบาปจะจบสิ้น โดยอัตโนมัติ โอม ชานติ วันนี้บาบามีเป้าหมายที่ลูกนั้น จะตระหนักได้ ว่าลูกคือดวงวิญญาณพิเศษ ที่จะรู้สึกถึงความพอใจทางจิต เสมอ รู้สึกพอใจ เมื่อต้องพบกับข้อสอบมากมาย ด้วยสภาพของการเป็นผู้ที่พร้อมเสมอ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตบรามิน สำคัญที่สุด กับสภาพ พร้อมเสมอ ผู้ที่พร้อมเสมอ คือผู้ที่สว่าง กระจ่าง บริสุทธิ์ และพร้อมจะใช้ปัญญาของพระเจ้า และพลังของท่าน ตลอดเวลา ทุกขณะทุกลมหายใจ ดังนั้น จะไม่มีสถานการณ์ใดๆดึงเขาได้เลย จะไม่มีคำว่าไม่ชอบไม่พอใจ เพราะระบบทวิภาวะนั้น อยู่ข้างล่างแยกห่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ลองจินตนาการ เมื่อเรานั้นอยู่ในจุดที่สมดุล นิ่ง ว่าง พร้อมที่จะรับรู้รู้สึก กับทุกสถานการณ์ที่ผ่านเข้ามา อย่างเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ละวาง เช่นเดียวกับชิบบาบา พ่อผู้ทรงอำนาจ เราจะรู้สึกอย่างไร ทุกสิ่งนั้นอยู่เบื้องหน้า แต่เรานั้นอยู่เหนือ เราจะเข้าใจอย่างกระจ่าง เราจะเห็นทุกแง่มุมของสถานการณ์ปัญหา สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะมาในรูปแบบใด ทั้งกายภาพหรือเข้ามาในจิตใจของเรา เราจะเป็นเช่นนกอินทรี เราจะเป็นผู้ที่อยู่บนยอดเขา ผู้ที่อยู่เหนือทุกสิ่ง จึงไม่มีเวลาใดๆจึงไม่มีเวลาไหนที่จะดึงความคิดของเรามาสู่ความสับสน เพราะความเข้าใจในละครนั้นชัดเจนกระจ่างและทรงพลังมาก และเขาจะ ตระหนักอยู่เสมอ ว่าทุกสิ่งที่เข้ามา เป็นไปเพื่อการกลับมาตรวจสอบตนเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกใด ด้านบวกหรือด้านลบ เขาก็แค่ละวาง และก็เรียนรู้กับทุกขณะที่เกิดขึ้น อยู่ในความนิ่ง เพื่อรับรู้ทุกสิ่งตามความเป็นจริง ไม่คิดไปเอง ไม่เข้าข้างตนหรือคนอื่น หรือพยายามปกปิดปกป้องตนเองเหมือน 63 ชาติเกิด เพราะเราอยู่กับผู้ที่บริสุทธิ์ ผู้ที่เป็นสัจจะ ผู้สร้าง เรามีความซื่อสัตย์ พร้อม ที่จะรับรู้และเผชิญกับทุกสถานการณ์ เพราะเราตระหนักว่า ทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามาในความนิ่ง เงียบ เป็นไปเพื่อทำให้เราตระหนัก ทำให้เรานั้นเกิดกระบวนการเรียนรู้ และเปลี่ยนแปลง แล้วก็มันก็เป็นโชคอย่างยิ่ง ที่เราได้เจอได้เผชิญ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับการปลดปล่อย มันถึงเวลาแล้วที่เราจะขยายศักยภาพของเราออกไปเพื่องานรับใช้ของพระเจ้า วินาทีต่อวินาที ที่ฉัน จะไปอยู่เหนือทุกสิ่ง และปลดเปลื้องตนเองไปเรื่อยๆ แล้วทำไมฉันจะไม่พอใจล่ะ มันจะทำให้เรามีความสุข และความสุขมากขึ้น ไม่ว่าอะไรที่เข้ามาในสนามของการกระทำที่เราเชื่อมโยงอยู่ มีความสัมพันธ์อยู่ จะไม่ดึงรั้งเราได้เลย เพราะสภาพของเรานั้นรวมอยู่กับผู้ที่สมดุลเป็นกลาง สภาพของเราและของท่านเป็นหนึ่งเดียวกัน ขณะที่ต้องเคลื่อนไป ใช้ความรู้สึก ใช้ความคิดคำพูดและการกระทำ เหล่านั้น กลายเป็นดวงวิญญาณพิเศษ ที่กำลังเป็นเครื่องมือ เป็นเช่นแม่น้ำ ขณะที่เรานั้นหลอมรวม อยู่กับแหล่ง กับ มหาสมุทร แต่การกระทำของเราในโลก ก็เป็นเหมือนกับ เป็นแม่น้ำ ที่เรา กำลัง นำพลัง ของมหาสมุทร น้ำจากมหาสมุทร เข้าไปหล่อเลี้ยงโลก เข้าไปในทุกที่ที่เราไป พร้อมเสมอที่จะเรียนรู้ เพื่อที่จะสร้าง ทุกความคิดคำพูดและการกระทำของเรา เป็นไปเพื่อโลก เมื่อเราตระหนักถึงสิ่งนี้เราจะไม่ สูญเสีย แม้หนึ่งวินาที กับคำถามความสงสัย ติดกับอยู่กับ สถานการณ์ใด พอเราตั้งเป้าไว้แล้ว ทุกสิ่ง ที่เข้ามา คือสถานการณ์ที่ฉันจะฉกฉวยโอกาสเพื่อการไต่เต้า และเขาก็ตระหนักได้ว่า ทุกขณะนั้น คือเวลาสุดท้าย แล้วความคิดสุดท้ายของเขาควรจะเป็นเช่นใด ถ้าเขา นำความ รู้สึกไปจมอยู่กับปัญหา เขาก็ตกภายใต้อิทธิพลการทำลายล้าง เขาก็ไม่สามารถสร้างโชคเป็นเครื่องมือของบาบาได้ เพราะฉะนั้นผู้ที่พร้อมเสมอ ก็จะมั่นคงอยู่ในจุดที่สมดุล นิ่งว่างเป็นกลาง อยู่ในสภาพของพระเจ้าสภาพดั้งเดิมของเขา ตลอดเวลา เขาจะไม่ยอมให้ปัญหาอุปสรรคดึงรั้งเขาได้ เพราะเขาไม่รู้ว่าเวลาสุดท้าย จะมาถึงเขาในเวลาไหน ทุกขณะพร้อมเสมอสำหรับเวลาสุดท้าย เขาจึงสร้างสมสันสกา ของสภาพที่สมดุลเป็นกลาง อย่างต่อเนื่อง ดังนั้น เรา จึงต้องมีเป้าหมาย ที่เราจะต้องตระหนักรู้ว่า ฉัน คือดวงวิญญาณพิเศษที่มีค่าที่สุดในโลก ที่ฉันอยู่ ในสภาวะที่สมดุลเสมอ ตระหนักว่า ฉัน คือดวงวิญญาณพิเศษที่มีค่าที่สุดในโลก ที่อยู่ในสภาวะที่สมดุลเสมอ ขณะที่พูด ขณะที่คิดถึงประเด็นนี้ ให้มั่นคงอยู่กับความนิ่ง ว่าง ฉัน ดวงวิญญาณพิเศษ ที่มีค่าที่สุดในโลก ที่อยู่ในสภาวะที่สมดุล เสมอ และนี่คือสภาพ ที่พร้อมเสมอ เพื่องานของพระเจ้า และสภาพนี้ บัญชีบุญ บัญชีที่สูงส่งที่มาจากพื้นฐานของความบริสุทธิ์ และทุกการกระทำที่จะเป็นประโยชน์ในทุกรูปแบบ ก็จะเฝ้าสะสม ในทิศทางเดียวกัน บัญชีบาป ก็จะค่อยๆจบสิ้น ไปโดยอัตโนมัติ เท่ากับเรากำลังเปิดไฟ เพิ่มแสงขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มความบริสุทธิ์ เพิ่มพลัง เพิ่มคุณธรรม เพิ่มสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ เพิ่มศักยภาพขีดความสามารถ ในการเป็นเครื่องมือของพระเจ้า ในการเปลี่ยนแปลงตนเองผู้อื่นและโลก ดังนั้น กิเลสและบาปความไม่บริสุทธิ์ของเรา ก็ค่อยๆเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปไหน จบสิ้นกิเลส ก็เท่ากับกลับมาเต็มมาด้วยพลัง กลับมาเต็มมาด้วยคุณธรรม จบสิ้นความไม่รู้ ก็เท่ากับกลับมาเต็มมาด้วยปัญญาการตื่นรู้ ปลุกเรียกสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ มีอยู่แค่นี้ นี่คือกระบวนการสร้างที่พระเจ้าได้มอบให้กับเรา เพื่อการสร้างชีวิตของเราและเป็นไปเพื่อการสร้างโลกใหม่ มีเฉพาะเวลาสั้นๆในยุคแห่งการบรรจบพบกัน ยุคแห่งการบรรจบพบกันคือวินาทีต่อวินาทีที่เราไปอยู่เหนือปัจจุบัน จะรออะไรอยู่ ขณะนี้ วินาทีนี้เราต้องเป็นแล้ว ที่เราต้องเรียนรู้ เริ่มที่จะพอใจ รู้ค่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วนำทุกสิ่งมาพัฒนาตนเอง มาเรียนรู้ที่จะสอนตนเอง ที่จะมีประสบการณ์กับความพอใจให้ได้ เพราะนี่คือสะพานที่จะส่งเราไปสู่ยุคทอง ถ้ายังอยู่ในระบบของทวิภาวะ ชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจ ยังตัดสิน ยังวิพากษ์วิจารณ์ ยังใช้ระบบความคิดอยู่ เราจะไม่มีวันเลยที่จะพบกับประสบการณ์นี้ และประตูของยุคทองก็จะไม่เปิดรับเรา อย่างดีก็ไปสู่ยุคเงิน เพราะเรามีสันสการในช่วงเวลาส่วนใหญ่นั้น เป็นการต่อสู้รบรา เหนื่อยหนักยากลำบากสับสน บาบาให้ปัญญากับเราแต่เราไม่ใช้เราใช้วิธีการของมายา เราก็ไปได้ช้า และนี่คือเป้าหมายของวันนี้ ที่บาบาปรารถนาให้ลูกนั้นพร้อมเสมอ ที่ทุกการกระทำของเรา จะเป็นไป เพื่อการเปลี่ยนแปลงโลก บนพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลงตนเอง โอมชานติ โอมชาติ วันนี้ มีความปรารถนาขึ้นมาในหัวใจ ที่จะนำคำพูดของบาบามาตอกย้ำที่จะทำให้ทุกการกระทำของเรากลายเป็นดวงญาณพิเศษ ตลอดทั้งวัน ขอให้เรานั้น เข้าไปสู่ความรู้สึกของพ่อบามา นำสภาวะของท่าน นำสภาพนั้นมาอยู่กับทุกขณะของเรา ตระหนักว่าทุกวินาที คือยุคแห่งการบรรจบพบกัน เราจะไปอยู่เหนือทุกสิ่ง เราจะนำ แบบจำลองของพ่อบามา ที่ท่านอยู่ในสภาวะที่ละเอียดขณะที่อยู่ในร่างมาใช้ เมื่อเราอยู่ในความนิ่ง ว่าง นั่นคือสภาวะของบ้าน อยู่ในสภาพที่ละเอียดเพราะเราต้องใช้ความรู้สึก เรานำสภาวะของบ้านนิพพาน มาไว้ในอาณาเขตที่ละเอียดอ่อน ที่เราต้องใช้ความรู้สึก ในการเคลื่อนไป และใช้ความคิดคำพูดและการกระทำอวัยวะประสาทสัมผัสในโลกมิติที่สาม เอาสามโลกมามิกกัน เรานั้นมั่นคงอยู่ใน โลกที่ละเอียดอ่อน ในสำนึกที่บริสุทธิ์ มั่นคงอยู่กับบ้านด้วยการอยู่ในความนิ่งว่าง เมื่อไม่จำเป็นต้องคิดเราใช้ความรู้สึกทำงานในทุกการกระทำถ้าเราต้องคิดพูดกระทำก็ทำไปในความนิ่งว่างนั้น นี่คือสภาพของพ่อบามาขณะที่ใช้ร่าง ท่านฝึกฝนเช่นนี้ ความรู้สึกของเราจะเป็นอย่างไร เราจะรู้สึก เบาสบาย ขณะที่ต้องรับผิดชอบทุกสิ่งแม้นร่างกายนี้จะรู้สึกเหนื่อยล้า แต่หัวใจของเราจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความเบาสบาย พอใจ รู้ค่าขอบคุณทุกสิ่ง ที่อยู่เบื้องหน้า ผู้คนที่ผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรเราก็เรียนรู้ที่นำมาซึ่งการ ตระหนักถึงสภาวะของเราเปลี่ยนแปลงตัวเรา เรียนรู้จากชีวิตของเราจากทุกสิ่งที่เกิดขึ้น เพื่อการ กลับมาบริสุทธิ์สมบูรณ์เช่นพ่อ และบอกกับตนเองว่า ฉันคือดวงญาณพิเศษ ที่มีค่าที่สุดในโลก พระเจ้าเลือกฉัน ฉัน จึงอยู่ในสภาพเดียวกันกับท่าน สภาพที่สมดุลเสมอ ฉันอยู่ในสภาพที่สมดุล นิ่ง วาง ฉันคือดวงญาณพิเศษ ที่สุด ที่อยู่ในจุดที่สมดุล นิ่ง วาง ฉันคือดวงญาณพิเศษที่สุดในโลก ที่อยู่ในจุดที่สมดุล นิ่ง วาง ในทุกการกระทำ เฝ้าที่จะเตือนตนเอง ใส่ใจที่จะเข้ามาอยู่ในการฝึกฝนนี้ ตลอดทั้งวัน และพิจารณาผล แล้วนำสภาวะนี้ไปฝึกฝนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่ง กลายเป็นธรรมชาติของเรา เริ่มวันนี้ก่อน เริ่มวินาทีนี้ก่อน และพิจารณาผล ทำอย่างผ่อนคลาย เบาสบาย ลืมก็ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ อันนี้คือแรงบันดาลใจที่อยากจะแบ่งปันกับทุกคนในวันนี้ โอม ชานติ ขอบคุณบาบา สำหรับความเคารพตนเองที่ท่านมอบให้ ความภาคภูมิที่บริสุทธิ์ ที่กลายเป็นเครื่องมือ ในงานรับใช้ที่บริสุทธิ์ของท่าน ที่ทุกขณะของฉัน คือการหล่อเลี้ยงตนเองและโลก หล่อเลี้ยงทั้งต้นไม้ หล่อเลี้ยงต้นไม้เก่าและสร้างต้นไม้ใหม่ ผ่านทุกขณะ ทุกวินาทีที่ฉันมีเพียงท่าน บาบาของฉัน ขอบคุณบาบา บาบาที่น่ารัก บาบาที่แสนหวาน บาบาของฉัน โอมชานติ